มากับ แมตช์ตัวประกันด่านวิลล่า เป็นด่านที่ ชวนงงที่สุด อีกด่านหนึ่งสำหรับผม วันนี้เราก็ ฝั่งบุกก็เริ่มกับทวิสนะ ตอนนี้กำลังหัดเล่นปืนอันนี้อยู่ เอช เค สี่หนึ่งเจ็ด กับลูกโม่ แอล เอส พี ห้าแปดหก เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูกันครับ
Friendly drone deployed. Op four is reinforcing its location.
เข้ามาแล้ว เอ๊ะ เดี๋ยวนะ บันไดอยู่ทางไหนเนี่ย
Ten seconds before insertion.
หลง
Confirmed.
<laughs> หลง
The hostage has been located.
บันได เอาบันไดบันไดอยู่นี่
Five seconds to insertion.
ไม่ทัน
Hostage in sight.
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้เราไปไม่ทันนะ มาอยู่ชั้นสอง อ่า โบคิลี่ วางกล้องตรงนี้เลย จะเข้าประตูนี้ ส่งโดรนเข้าไปก่อน อ่า เพื่อเราเก็บไปแล้วหนึ่ง นี่ บันไดอยู่ตรงนี้นะ โอเค ถ้าจำไม่ผิดตรงนี้น่าจะไม่มีกล้องนะ น่าจะขึ้นบันไดมาได้สบายๆ อ่า วจิ้ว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  สปิน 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 สปินหลบก่อน โอ้ วจิ้ววจิ้ว ไม่โดน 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 เราไม่เห็นวจิ้ว
Op four last operator standing.
เข้าได้ ค่อยๆไปได้ ลองเวอร์จิว
Hostage secured. Initiate extraction.
ของเราขึ้นมาก่อน เอ้า จ บ
Secure the hostage.
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
Op four neutralized.
หรือเราปล่อยให้เพื่อนเราบุกไปก่อน
Successful.
เราค่อยๆเลื้อยขึ้นไป เพื่อนเราเก็บงานหมด ครับ ชีวิตเหมือนเดิม ดูซิว่าตานี้จะได้ทำอะไรไหมตาที่แล้วส่องกล้องอย่างเดียวเลย
Friendly drone deployed. Op four is reinforcing its location.
เล่นโดรนอย่างเดียวเมื่อกี้แต่ตานี้เราจะได้ยิงใครหรือไม่ เราอยู่ฝั่งโน้นเลยแต่เราขึ้นทางเดิม เราก็เคยเลี้ยวไป ไกลหน่อยไม่เป็นไร เรามาทางนี้ มาประตูนี้
Ten seconds before insertion.
มาประตูนี้อ่ะมาไม่ได้ ต้องไปทางนู้น ทาง นี้
Five seconds to insertion.
เออ มาถึงก็เจอเลย
You are clear to engage. Find the hostage and proceed to extraction point.
อุ้ยหัวจิ๋วแล้ว อุ้ยเฉียดหน้าไป เฉียดหน้าฉันไปนิดเดียว โดน กว้างไปเรื่อยแล้วเดี๋ยว เออ คือเราเก็บเรียบ
Hostage in sight.
เข้าไปละ อันนี้ก่อน ค่อยๆค่อยๆดู
One op four remaining.
โอ้ย
Captured.
โอ้ยยิงใส่ตัวประกันใช่ไหมเนี่ยใช่เลย ว่าแล้วเชียว
One friendly operator remaining.
โอ้โห
All friendlies have been eliminated.
ได้หัว เดียว ว่าแล้วเชียวต้องลั่นใส่ตัวประกัน เมื่อกี้ ผมลั่นใส่ตัวประกันนะตัวที่สองที่มันชาร์จเข้ามาก็เลยไม่กล้ากดจริงๆ มากลับมาล่า ถ้าตั้งรับ
Be ready to eliminate hostiles.
อ่าห้องนี้ห้องนี้ เข้าไม่ยาก ท่านี้ไปเลย
Ten seconds remaining.
ปิดตรงนี้ไปเลย
Five seconds. The hostage location is compromised. Four has visual on the hostage.
โอเค ดักรอตรงนี้ไปก่อน เข้าทางไหนกัน อ่า ลากแรงกับเพื่อนฝั่งนี้ไปละ แต่พี่ยังดูตรงนี้อยู่ โอ้ อุ้ยเราอุ้ยเกือบตายจริงๆ โอ้โห อด <laughs> โอเคเพื่อนเราเก็บละ
One friendly remaining.
เข้ามาแล้ว
Op four, last operator remaining.
อีกตัวหนึ่ง
Op four secured the hostage.
เอาตัวประกันไปแล้ว โอ้ยระเบิดควันแสบมาก โอ้โอ้ยโอ้ยเจ็บเท้า <laughs> ไหวไหมไหวไหมคุณดี <laughs> ไม่ทันแล้ว ไปแล้ว ไปนู่นแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ย
You have been spotted.
เฮ้ย เฮ้ย
Op four is no longer in possession of the hostage.
อ๋อไม่ทัน น่าเสียดายยิ่งนัก
Hostage extracted. Mission failed.
โอ้เขาเพียวพาวแพรวพราวจริงๆ ไม่เป็นไร ห้องอะไรห้องดาราศาสตร์ น่าจะเป็นห้องที่มีบันไดลงมั้ง ไม่แน่ใจ อ่า ปิดจากก่อนละกันแคสเซิล
Be ready to eliminate hostiles.
นั่นไง อืม อืมอืม
Ten seconds left. Op four drone is located hostage.
เขาไปเขาไปหนึ่งหัว
Op four has twenty on the hostage.
ดูไปก่อน โอเค
Your identity has been compromised.
อืม อู้เข้าหัวเต็มๆ ลุ้นมาลุ้นกันว่าทีมเราจะ ผ่านพ้นช่วงเวลาที่ไปได้หรือไม่ นั่นไงอยู่ตรงนู้น
Op four, last operator standing.
พอเจ็บ เรียบร้อย นู่นนู่นนู่น แคสเซิล เฮ้ย ช็อตช็อต ช็อต
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
รอบที่ห้า ก็ยังอยู่กับฝ่ายตั้งรับนะ ห้าสองตายสามตอนนี้ ยิงตัวประกันด้วย มาอย่างเฟี้ยว แคสเซิลเหมือนเดิม อยู่ประตู ล็อกทางไว้
Be ready to engage Op four.
ปิดตายไปเลย นี่เราก็ปิดขอปิดตรงนี้ก่อน
Ten seconds remaining.
ปิดเหล็กก่อน
Five seconds left. Hostage was not located.
ออกเข้าหลัง น่าจะไม่มามั้งปิดแล้วนะ ไม่มาจริงด้วยปิดละ โอ้จบตรงนี้แล้วกัน เอ้า เออโอเค พวกกูโดนซ้อนมากเลยไม่อยากไปซ้อนมัน ยิงไปก่อน อะไรไม่รู้จะยิงไปก่อน ยิงไปก่อน ยิงไปก่อน ดักรอนะครับ ตาย <laughs> รออยู่
Be
โล
One op four remaining.
อ้าวไปซะละ
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
อ้าว เราหลบทางนี้เหรอ เรียบร้อย ชนะไปแล้วตานี้นะ รอดไป